สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะครับผมนะ น้องๆนะนักตกปลามือใหม่หลายๆท่านนะครับผมมีเคยมีคำถามบ้างไหมว่า ซื้อรอกเบสไปเนี่ยทำไมถึงตีไม่ออกทำไมถึงตีแล้วฟู่และทำไมถึงทำระยะได้ไม่ไกลนี่เลยเดี๋ยวผมจะมีคำตอบมาไขข้อสงสัยให้ ผมจะพูดถึงเรื่องฟู่ก่อน โรงงานเนี่ยเขาจะปรับมาแล้วคอน spool เนี่ยเขาจะปรับให้หนืดมาก่อนนะครับแล้วก็ปรับให้เขาโยกได้นิดนึงให้เขาให้ตัวได้หน่อย แล้วทีเนี้ยให้เราปรับมาที่เลข8นะครับผม พอปรับมาที่เลข8ปุ๊บแล้วเราก็ตี เนี่ยตีแบบปล่อยนิ้วเลย ตียังไงก็ไม่ฟู่อ่ะเลข8อ่ะบอกเลยตีตายก็ไม่ฟู่แต่ตียังไงก็ไม่ไกลแต่ก็ฝึกก่อนฝึกไปก่อนนะครับและใช้เหยื่อที่มีน้ำหนักนิดนึง10 กรัมถึง 12-15 กรัมนะครับ รถไฟมาแต่เช้าเลยซาด แล้วรอรถไฟไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ไหมรถไฟ
ตียังไงไม่ให้ฟู่เนี่ยครับตีไปเถอะตีจนปวดแขนอ่ะหัดตีให้แม่นก่อนนะครับพอเราเริ่มแบบว่าเฮ้ย เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องมานิดนึงแล้วนิดเดียวปุ๊บให้เราปรับมาที่เลข6ปรับที่เลข6พอปรับมาที่เลข6ปุ๊บให้เราลองตีดูว่าเราทำระยะได้มากขึ้นหรือเปล่า นะครับ เริ่มไกลขึ้นครับน้องๆลองดูคลิปนี้แล้วทำตามนะครับผม พอปรับมาที่เลข6ปุ๊บมันจะเริ่มไกลขึ้นนะครับ มองข้างหลังไว้ให้ดีๆ ถ้าเองตียังไงแล้วฟู่เองดูข้างหลังด้วยนะถ้ามันติดแต่มันฟู่แน่นอนคราวนี้ พอเริ่มคล่องแล้วนะครับเราก็จะเริ่มตีไม่ฟู่แล้วแต่อย่าเพิ่งไปปรับหน่วงจนเยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟู่อีกนะครับ แล้วเราก็เพิ่มไม่ใช่เพิ่มสิลดลงมาเป็นเลข4นะครับเมื่อเราเริ่มคล่องแล้วเริ่มแม่นเริ่มตีแม่นแล้วให้ปรับมาที่เลข4นะครับ ทีนี้แรงเฉื่อยของแม่เหล็กเนี่ยมันจะน้อยลงแล้ว ตีปุ๊บปล่อยนิ้วฟู่ นะครับเนี่ยมันฟู่มันตีกลับเลยเห็นไหม มันจะเริ่มฟู่แล้วให้เราอะเอานิ้วลาสปูนไว้นิดๆนะครับผม แล้วเราจะคุมระยะได้เราจะคุมแบบว่าไม่ให้มันติด ตีไปแล้วเฮ้ยมันใกล้กิ่งไม้ปุ๊บเราจะหยุดนิ้วเราจะหยุดโดยอัตโนมัติเลยตรงเนี้ย ตียังไงให้ไกลนะครับผมตีอย่างนี้เลย เลือกใช้คันนะครับเลือกใช้คันที่มันดีดตัวดีๆนะครับผมก็ต้องยกให้เขาเลยครับ Extreme นะครับผมคันที่ผมเลือกมาวันนี้นะครับ ที่มาพร้อมกับนี่เป็นไง มาพร้อมกับดีไซน์สวยๆเลยครับวันนี้ อ่ะ ตียังไงทำระยะได้ไกลนะครับตีอย่างนี้เมื่อเราปรับคอน spool เห็นไหมฮะให้เขาโยกได้หน่อยนึง แล้วปรับหน่วงมาที่เลข4ก่อนถ้าเกิดว่าคิดว่าเลข4ไม่พอก็ปรับที่เลข2แต่ผมบอกเลยว่า สำหรับรอกกันเนอร์ตัวเนี้ย เลข4แม่งก็ตีไกลแล้วอะ แล้วเลข2อะจะเอาขนาดไหนอะ จะเอาฟู่ขนาดไหนครับ ก็ยังตีไม่ค่อยแข็งก็อย่าเพิ่งไปปรับเลข2เลข1นะครับผมปรับเลข4ก่อนเพราะว่ารอก Gunner ตัวเนี้ยมันลื่นมากแล้วที่ร้านเราก็มีขายเป็นจำนวนมากนะครับผม แล้วก็
ก็ฮิตมากรอกตัวนี้
ใช่ ดูดีไซน์มันสวยมากผมดูแล้วมันสวยดี แต่ขานี้ผมเปลี่ยนเองนะผมเปลี่ยนมาเองผมชอบผมเลยเอามาเปลี่ยนผมดูแล้วมันสวยดี คันนะครับผมนี่ Extreme นะครับ2ท่อนพกพาสะดวกเป็นไงครับผมราคาไม่แรงมากนะครับผมสนใจ inbox มาได้เลย พันต้นๆล่ะแล้วมีส่วนลดพิเศษอีกตั้งหากที่ร้านเราอ่ะนะครับ แล้วก็ เนี่ย สั่งซื้อมาได้เลยครับผมแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ inbox มาทางเพจร้านได้เลยนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ ที่สำคัญ ขั้นตอนสำคัญเลยนะผมเนี่ยขั้นตอนสำคัญเลยนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปนู่นนี่นั่นต่อไปนะครับแล้วก็ ข้องใจสงสัยอะไรตรงไหนเกี่ยวกับการผูกเบ็ดหรือตีอะไรยังไงเกี่ยวกับรอกเกี่ยวกับคันเนี่ย ให้คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะออกไปทำคลิปให้และอยากให้ผมไปที่ไหนอ่ะคอมเมนต์มาได้เลยครับขอบคุณครับ